ครับก็กราบสวัสดี ทั้ง ในเขตจังหวัดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับครับก็ผมนายภัทรชนกแก้วมีศรีนะครับเป็น ผู้คุมงานนะครับสายโครงการก่อสร้างถนนสายกสองผังเมืองรวมเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในลำดับที่ เปิดการประชุมการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะครับเรียนเชิญ
ซึ่งเป็นถนนที่ มีความสำคัญมาก แล้วก็จะเป็นถนนที่จะสร้างโอกาสให้กับชุมชนแล้วก็เมืองร้อยเอ็ดของพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะ ที่พวกเรามีผลกระทบมานานแล้ว กระทบมานานแล้วก็หมายความว่าประกาศเป็นเขตผังเมืองมานาน เจ้าของที่ดินผู้ที่อยู่อาศัยก็มีปัญหาเรื่องการที่จะสร้างบ้านหรือจะขายที่หรือจะประกอบธุรกิจแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่ากฎหมาย เวนคืนแล้วก็ยังไม่จ่ายเงิน นะจุดเริ่มต้นก็จะเริ่มตั้งแต่สามแยกจุลีเวศต่อไปอนาคตก็จะเป็นสี่แยกจุลีเวศอย่างที่พวกเราเรียกกันง่ายๆว่าสามแยกจุลีเวศเข้าใจง่ายๆ โค้งทิศใต้ไปผ่านถนนสายหลักหลายสายไม่ว่าจะเป็นรณชัยชันยุทธถนนปัทมานนท์นะครับแล้วก็ไปถนน สุริเดชบำรุงปัทมานนท์แล้วก็ไปออกพยายามผลักดันติดตาม ก็ได้รับงบประมาณมาในการจ่ายค่าเวรคืน พอจ่ายค่าเวรคืนเสร็จก็มีปัญหาเรื่องงบในการก่อสร้างอีกมันเป็นสองก้อนนะมัน ต้องไปขับเคลื่อนต่อแต่การที่จะได้งบการก่อสร้างมาเนี่ยมันมีกติกาอย่างนี้ครับ ตรงสี่แยกท่านคร นะเข้าค่ายทหารเนี่ยหรือว่าร้าน แล้วก็ถนนที่ทำเสร็จแล้วสายเหนือของอบตเหนือเมืองอ่ะ สามจุดแปด กิโลเมตรจากถนนสายร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์มาออกถนนสายร้อยเอ็ดไปยโสธร นั้นทำอยู่เสร็จแล้วอันนี้คือต่อยอด ต่อยอดวงเวียนที่ออกมานะเกือบจะครบวงกลมแล้วยังไม่ได้รับงบประมาณแล้วก็มาติดที่เลี้ยวขวาถนนคุ้มแสนสุขจะมาทะลุถนนพดุงพาณิชย์ ก็ยังติดขัดเรื่องกลุ่มที่ดินส่วนหนึ่งอยู่ประมาณสักเลยนะครับมาออกถนนพดุงพาณิชย์เลย นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเป็นของทางหลวงชนบทซึ่งจะต้องมีการ เปิด ชี้แจงหลวงชนบทเรียกจึงได้ประสานกับเทศบาลว่าหนึ่งขอใช้ห้องประชุมสองขอเชิญชวนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนส่วนราชการประชาชนหรือ เอ็ม โอ ยู นะทั้งฝ่ายผู้รับจ้างวันนี้ก็มาแล้วคนทางหลวงชนบทฝ่ายที่ได้รับผลบริการคือภาคประชาชนและชุมต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้หนึ่งส่วนหนึ่งนะของอบตเหนือเมืองมาเป็นรอบเมืองมาเป็นเทศบาลแล้วก็ดงลานแล้วก็จะดำเนินตามขั้นตอนต่อไป สำหรับส่วนของเทศบาลก็ขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วก็ต้อนรับท่านผู้ที่มาร่วมในวันนี้ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญกับพวกเรานะในการที่จะรับทราบรับรู้การก่อสร้างถนนสายสำคัญ และเป็นถนนสายหลักที่จะแก้ปัญหาเรื่องการจราจรแล้วก็
ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรี ครับลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเข้าสู่นะครับเป็นโครงการของสำนักก่อสร้างทางกรมทางหลวงชนบทนะครับในส่วนของพื้นที่เป็นแขวงทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดนะครับ โครงการนี้นะครับเจอนะครับโค้งลงมาตรงผ่านอบตในเขตของมีแยกอาสามารถนะครับแยกสุวรรณภูมิ แยกจตุพักษ์ทางหลวงชนบทนี้ได้รับจัดสรรงบประมาณนะครับในการดำเนินการก่อสร้าง สายผังเมืองงสองจากเดิมนะครับที่เรียกว่าจหนึ่งเดิมนะครับช่วงแรกประมาณ สามจุดแปดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรนะครับเซอร์ตรงนี้ครับ นี้นะครับโครงการนี้ก็จะมาต่อจากตัวนี้วิ่งไปอีกเป็น วงแหวนชั้นใน นะครับ ก็ในการก่อสร้างนี้ครับก็เพื่อเป็นการพัฒนาเมืองแล้วก็แก้แก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมด้านการขนส่งในชุมชนเขตเมืองนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ประกาศ เป็นเขตผังเมืองรวมร้อยเอ็ดนะครับซึ่งร้อยเอ็ดสารคามนะครับเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ แก้ปัญหาการจราจรแล้วก็รองรับการและการขนส่งที่มีความสมบูรณ์นะครับช่วยลดปัญหาการจราจรที่ติดติดขัดในเขตเมืองทำให้การเดินทางมีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรองรับการขยายตัวของชุมชนได้ในอนาคตนะครับ ลักษณะของโครงการผิวจราจรช่องละ สามจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็มี ทางเท้านะครับ แล้วก็มีเกาะกลางเป็นแบบกำแพงคอนกรีตแบ่งทิศจราจรบริเวณทางแยกแต่ละแยกนะครับแล้วก็มีเกาะกลาง และส่วนที่เหลือนี่จะเป็นเกาะกลางแบบทาสีตีเส้นก็ สิ่งอำนวยความปลอดภัยนะครับรวมทั้งสิ้นทั้งหมด เจ็ดจุดสามแปดสาม กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรายละเอียดสัญญานะครับสัญญาจ้างเลขที่ ห้าสิบหนึ่งทับสองห้าหกหก นะครับลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับร่วมจ้างคือกิจการร่วมค้า ซี เอช เค นะครับคือเป็นกิจการร่วมค้าระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดฉัตรเพชรแลนด์แอนด์เฮาส์และบริษัท เค จี บี Engineering สองศูนย์สองศูนย์ นะครับระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ เก้าร้อย วันนะครับทั้งหมดนะครับค่าก่อสร้าง ห้าร้อยหกสิบเก้าล้านเจ็ดแสนบาทถ้วน นะครับทางของกลุ่มงานก่อสร้างที่สามนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นผู้คุมงานนะครับชื่อนายภัทรชนกแก้วมีศรีนะครับวิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับคุณเมธาผู้เจริญโภคานะครับ เดี๋ยวลำดับแรกต่อไปเมื่อกี้ครับว่าที่ร้อยตรีท่านนี้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ ร้อยตรีเนตรนะครับ คนนะครับรวมผมด้วยนะครับ ในส่วนของลูกจ้างนะครับลูกจ้างกิจการนายกรเรืองชยจตุพรกับวิศวกรโครงการนายเศรษฐไปนะครับขอ ขออธิบายในส่วนของรูปแบบถนนของโครงการที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของโครงการที่รูปตัดของโครงการนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมปัญหาเนี่ยเราอาจจะไม่มีตรงนั้นก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ แล้วก็ อาจจะมีระบบตรงกลางที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเกาะ กำแพงคอนกรีตนะครับ ที่อยู่บริเวณแยกนะครับ รูปตัดอีกรูปตัดหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ถ้าเป็นเส้นภายในก็จะไม่มีไม่มีเกาะจะกลายเป็นเกาะสีแทน นะครับ ที่จะก่อสร้างเกือบตลอดทั้งเส้นทางนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการเวนคืนเนี่ยเราเวนคืนทั้งหมดแค่ ยี่สิบ เมตรของเขตทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเป็นกำแพงกันดินที่กั้นไม่ให้ เขตทางเราล้ำออกไป ไปล้ำที่ชาวบ้าน ของรายละเอียดโครงการก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโครงการมันประมาณเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็มีระบบระบายน้ำมีไฟฟ้าส่องสว่าง นะครับ แล้วก็มีป้ายจราจรระหว่างป้ายจราป้ายจราจร แล้วก็มีสี่แยกไฟแดงประมาณนี้ เป็นลักษณะทั่วๆไปนะครับ
อยากจะเรียนเพื่อความ มั่นใจเพิ่มเติมว่าในการก่อสร้าง ถนนวงแหวนรอบในทิศใต้เนี่ย เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมกับทางหลวงชนบท ผู้รับจ้าง กรมทางหลวงกรมธนารักษ์ ได้มีการประสานกันล่วงหน้า มาตลอดระยะเวลา ที่โครงการจะเข้าพื้นที่โดยเฉพาะบางจุดที่เป็นวิกฤตโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยเช่นอบต.รอบเมือง จากช่วงถนนรณชัยชาญยุทธไม่ว่าจะเป็นทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งซอยยี่สิบสามซอยยี่สิบห้า ทั้งฝั่งบ้านหัวแฮดไปจนถึงหมู่บ้านปริชาติหมู่บ้านมาลินหลังเรือนจำย่านเนี้ย ปกติตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำที่รองรับน้ำแล้วก็พาดผ่านตลอดเวลา ตรงนี้เองเนี่ย ทางหลวงชนบทร่วมกับเทศบาลและหน่วยงานที่ภาคีเครือข่ายที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย ก็มาประชุมหารือร่วมกันในการกำหนดระดับ ระดับตรงสี่แยกพร้อมขนาดท่อระบายน้ำเพื่อรองรับ เพื่อรองรับการก่อสร้าง เพราะว่า เหมือนกับ สามจุดแปด กิโลเมตรแรกที่เราเห็นอยู่ฝั่งทิศเหนือก็จะทำให้น้ำท่วมขังในโซน เหนือเมืองที่จะไปหมู่บ้านที่จะไปวัดวิมลผมจะจำได้นะ ตอบประมาณนั้นบ้านหนองแก อยู่ในโซนนั้นบ้านแผนหาทางออกตรงนี้ไว้แล้วส่วนหนึ่งก็จะไป บายพาสใหญ่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเลี้ยวไปตามโค้ง
แสดงความเห็นว่ามี มีขอให้มีโครงการนี้นะครับให้ให้แล้วเสร็จอะไรประมาณนี้ ถ้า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 เห็นด้วยนะครับถ้าเห็นด้วยให้มีโครงการนี้ขอให้ยกมือทุกท่านนะครับ
จะเอาไหมโครงการนี้ดิแม่ผมก็ตกใจเลยนะ
จริงๆ
ถามใหม่นะถามไม่เข้าใจ
จริงๆผมก็ ก็ก็คืออย่างนี้ครับคำถามเป็นคำถามที่ว่า ในการมีส่วนร่วมครั้งนี้นะครับก็ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ในการสังเกตการณ์นะครับทุกคนนะครับก็ถ้าเห็นด้วยในหลักการนี้ก็ขอยกมือขึ้นทุกคนครับ
อ๋อโอ้
ใช่ใช่ใช่อาจจะพูดสับสนนิดนึงครับขออนุญาตครับ
อ้าวโอเค เออ เห็นด้วยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมกับโครงการนี้เห็นด้วยเอ
อ่ามีส่วนร่วมทุกคน ครับ ยกมือยกมือ
อให้แน่เลย โอ้ยตื่นเลยตกใจ เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปหน่อยครับ
เห็นด้วยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ให้ยกมือ เอาโอเค เอาเอา